อันไหน อันนี้ไม่เป็น อันนี้หนูเจ็บไหมพูดตามตรง
ไม่เจ็บครับแต่แน่น
ก็คือมันต้องงัดถูกไหมคะ
ครับมันแน่นอยู่ข้างใน
เล็บมันยาวออกมาไม่ได้ก็เพราะว่า มันเป็นหนังอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะคะลูก นี่แค่น้ำจิ้มนะ หนึ่งสอง ดูหนัง โล่งไหม โล่งไหม นี่ดูหนัง ดูคลิปพี่เอื้อมดูได้แต่ว่าอย่าไปงัดแงะตามนะคะ หรือว่าอยากจะเป็นเหมือนในคลิป
เจ็บแล้วครับ
เข็ดแล้วใช่ไหม โล่งไหม หนึ่งสอง
เก่งมาก
หนังนะลูก หายใจก่อน กี่นิ้ว หนูเนี่ย8 นิ้วนะหนูอ่ะ นิดนึงค่ะหนู อันนี้อย่างแน่น อุ้ยหูดับเลย คิ้วอยู่ๆก็หูอื้อ โล่งไหม 4 นิ้ว เดี๋ยวพี่เอื้อมขอ เปลี่ยนถุงมือก่อนอันนี้พี่ไม่ถนัด ข้องใจถุงมือ พอเป็นนี้มันเป็นแป้งอันนี้มันลื่น ไม่ใช่อะไรหนูเป็นแผลแบบนี้เดี๋ยว ถ้าถุงมือมันลื่นมันจะไม่ทีเดียวออก มันต้องอย่างนี้ มุมนี้หนูเจ็บไหมคะลูก ก็แน่นใช่ไหม
แน่นครับ
เนาะ วันนี้หนูมาตัดเพื่อที่จะมาเลิกใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เนาะ
เลิกขาดครับ
เลิกค่ะ เก่งมาก ขอ1 ถึง 5นะ 1 2 3 4 5ออกแล้วลูก เพราะว่า เขาเป็นมานานไงเขาถึงแบบ เหนียว หมดหนึ่งข้าง อันนี้คือข้างจริง อันนี้คือของปลอมค่ะ ฮะ อันนี้คือของจริงเนี่ย อันนี้อ่ะ เดี๋ยวพี่ขอแบบ ดูมุมนิดนึงนะว่ามันอยู่ตรงไหน โอ้ เคยฟังเพลงงมเข็มในทะเลไหม
น่ากลัวจังเลยอะ
ยังดูไม่ออกเลยว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะลูก อดทนนะ เพราะว่า พี่เอื้อมไม่สามารถที่จะสัมผัสโดนเลยว่าเล็บหนูอยู่ตรงไหน
อืม
ทีนึง
โอ้โห
พาช่วย ออกมาแล้วค่ะ ที่รักเป็นเอ็นเลย ที่รัก โล่งไหม โล่งมาก อ่ะ นี่นะ อ่ะ พี่เอื้อมกดอย่างนี้แล้วหนูเป็นไง
โล่งแล้วครับไม่เจ็บแล้ว
โอ้ยหนูดูสิลูก เนี่ย อันนี้นี่คือมันไม่ใช่เล็บนะ เล็บอะหนูงัดไปหมดแล้ว แต่อันนี้มันเป็นเอ็นหนังที่เป็นสีขาวที่ทำให้หนูเจ็บเจ็บปวดปวดคันคัน อย่างนี้ 3-4 วันนี้พี่ก็ไม่เจอแต่อย่างนี้ทั้งนั้นเลย อันนี้ไม่ใช่เล็บนะลูก เนี่ยกดอย่างเงี้ยหนูโล่งละ
โล่งครับโล่งเลยครับ
โล่งไหม อ่ะ สุดสวยปิดคลิปเพียงก่อน 8 นาทีเนี่ย